สวัสดีค่ะทุกคน ป้าทำคลิปนี้นะคะ เพิ่มเติมให้กับผู้ที่ติดตาม สอบถามมาหลังไมค์นะคะ เรื่องของการทำหน้าเนยกระเทียมและการบีบ รวมถึงการอบด้วยค่ะ มีหลายคนนะคะ สอบถามป้ามาว่าหน้าเนยกระเทียมทำไมเวลาบีบแล้วมันเป็นน้ำมันไหลเยิ้มไปหมดนะคะ หรือว่าอบออกมาแล้วทำไมมันก้นมันแฉะนะคะ มันเกิดจากอะไรบ้าง ป้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ป้าก็เลยทำคลิปให้ดูค่ะ ป้าใส่ลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรหน้าเนยกระเทียมและวิธีการทำค่ะ พอทำหน้าเนยกระเทียมเสร็จนะคะ ป้าก็จะใส่ถุงบีบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อย จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเอาไว้ค่ะ จนกว่าเราจะนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ป้าจะหยิบออกมาตอนไหนก็คือหยิบออกมาตอนที่พักแป้งประมาณ 30 นาทีเรียบร้อยนะคะ ก็จะนำหน้าเนยกระเทียมออกมาวางให้เขานิ่มลงค่ะ เมื่อโดขนมปังที่เราพักได้ที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาแล้วก็ตัดแบ่งให้เป็นช่องเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นะคะ ตัดให้ลึกลงสักนิดนึงนะคะ ส่วนป้าเนี่ยจะตัดให้เอียงนิดหน่อยนะคะ เป็นสไตล์นะคะ แล้วก็บีบค่ะ หน้าเนยกระเทียมเราก็จะพร้อมพอดีนะบีบลงไปลึกๆนะคะ อย่าบีบอยู่ข้างบน เพราะถ้าบีบอยู่ข้างบน พอก็อ่อนตัวมันก็จะไหลลงไปเลยนะ แต่ว่าที่ป้าบีบแบบนี้คือมันอยู่ในร่อง พอเนยอ่อนตัวใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ไปไหนค่ะ ไม่ไหลเยิ้มออกไปข้างนอกนะ นี่คือวิธีที่ป้าใช้อยู่นะคะ อ้อมีอีกคำถามหนึ่งค่ะ ที่มีผู้ติดตามนะคะ สอบถามป้ามาว่า ถ้าตอนที่โดเขาขึ้นเต็มที่แล้ว แล้วเรานำมาตัดแบบนี้เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ แล้วมันแฟบจะทำยังไงป้าก็จะบอกอย่างนี้นะคะ ว่าแฟบก็ไม่เป็นไรลูกเอ้ย ปล่อยมันไปเถอะนะคะ แล้วนำมาบีบให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้าลูกอยากให้มันฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็วางพักก่อนอบให้สัก 10-15 นาทีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำเข้าอบดูให้เขาฟูขึ้นมาหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวพอตอนอบเขาก็จะขึ้นมาอีกนะคะ แบบนั้นค่ะ ป้าทำทีละถาดนะคะ พอเสร็จถาดนึงนะคะ ป้าก็เอาไปวางพักไว้ในอุณหภูมิห้อง ที่ป้าวางไว้นะคะก็คือบนเตาอบค่ะ เพราะว่าเตาอบที่ป้าใช้มันเป็นเตาอบขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็กำลังวอร์มอุณหภูมิในเตาด้วย มันก็จะอุ่นๆนะคะ ช่วยเร่งให้โดขึ้นไวอีกนิดนึงค่ะ เมื่อขนมฟูเป็นที่พอใจของป้าแล้วนะคะ ป้าก็จะนำเข้าเตาอบนะคะ ในระหว่างกำลังอบนะคะ ป้าก็จะมีแบบหมุนถาดนะคะ แล้วก็สลับด้านบ้างนะคะ หลังจากอบเรียบร้อยแล้วและได้สีที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะนำมาสเปรย์ค่ะ ป้าใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นไข่เจียวนะคะ มาสเปรย์นะคะ ให้ผิวของขนมปังเรามีความมันวาวและมีกลิ่นที่หอมฟุ้งน่ารับประทานนะคะ จากนั้นก็นำมาวางพักให้เขาเย็นสนิทค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก ขนมปังป้าก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ป้าก็จะเริ่มแพ็คลงถุงพลาสติกแบบขุ่นที่ป้าชอบใช้นะ ก็คือขนาด 5x7 นิ้วค่ะ จากนั้นก็นำมาปิดปากถุงนะคะ ป้าใช้เครื่องซีลนะ ป้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ติดตามบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ป้าฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ป้าด้วยนะทุกคนขอบคุณค่ะ ป้าไปนะ สวัสดีค่ะ